ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักยิ่งทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตรัส ในคัมภีร์ของพระองค์ว่า ยาอัยยูฮันนาส โอ้มวลมนุษย์เอ๋ย อินนะวะดัลลอฮิฮักกุนแท้จริงแล้วนั้นสัญญาของอัลลอฮ์นั้นสัจจริงเสมอ ฟะลาตะกุรรันนะกุมุลฮายาตุดดุนยาอย่าให้ดุนยานี้มาหลอกลวงเจ้า วะลายะกุรรันนะกุมบิลลาฮิลกอรูรและอย่าให้ภาพมายาหรือว่าชัยฏอนนั้นมาล่อลวงเจ้าเช่นเดียวกัน นั่นคือคำเตือนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือ คำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อยากจะฝากกับท่านทั้งหลายในคุตบะห์วันนี้ ท่านครับ ข่าวต่างๆสิ่งที่เราได้สัมผัสหรือแม้แต่ตัวเราเอง นั่นคือ การหลอกลวงในปัจจุบันนี้ call center ครับที่กำลังแพร่ระบาดหลายคนตกเป็นเหยื่อของ call center ถูกหลอกลวง เช่นเดิมครับระบบการค้าการขาย แฝงไว้ด้วยการเอารัดเอาเปรียบและการหลอกลวง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ นั่นคือสิ่งที่สร้างความเสียหายให้กับสังคม ภัยมืดภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในสังคม แต่พี่น้องครับ การหลอกลวงดังกล่าวนี้ ถึงแม้ว่าคนที่ถูกหลอกลวงนั้นจะหมดเนื้อหมดตัว ก็มีสิทธิ์ ครับที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ นั่นคือถูกหลอกในดุนยานี้ แต่ในอัลกุรอานบทนี้พี่น้องครับ ได้บอกกับเราเตือนกับเรา ให้เราได้ ใช้ความคิดและใช้ปัญญา ว่าแท้จริงการหลอกลวงที่ยิ่งใหญ่นั้นมันไม่ใช่หลอกในดุนยานี้พี่น้องครับ แต่หลอกอาคิเราะห์หลอกเราในอาคิเราะห์ หลอกเราให้ยึดติดอยู่กับดุนยานี้ สนุกเพลิดเพลิน สบาย อยู่กับดุนยานี้ โดยลืม ชีวิตของเราที่แท้จริงที่เป็นนิจในนั้นในอาคิเราะห์ชีวิตของเราที่แท้จริงที่มีทางเลือกอยู่สองทาง ทางไปสวรรค์กับทางไปนรก นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเรา แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้กำลังรุนแรง กำลังสร้างหายนะในระยะยาวให้กับเราท่านทั้งหลาย จริงๆแล้วพี่น้องครับ การที่เราท่านอะไรนั้น จะรอดปลอดภัยจะมีความสำเร็จใดๆนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นตรัสกับเราในอายะกุรอาน ฟะมันซุฮซิฮะอานินนาร์ บุคคลใดก็ตามครับรอดจากนรก วะอุดคิลันญันนะห์และถูกนำเข้าสวรรค์ฟะกอดฟาซบุคคลนั้นได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จที่แท้จริง วันนี้ อาจจะเป็นคนโนเนมไม่มีที่ยืนในสังคมไม่ได้มีหน้าตาไม่ได้มีเกียรติในสังคมนี้ แต่เขาเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้นั้นได้รับชัยชนะในอาคิเราะห์ แต่ผู้ใดก็ตามพี่น้องครับ มีทุกอย่างมีเกียรติมีความพร้อมมีความมั่งคั่ง แต่ไม่ได้รับใช้สิ่งนี้นั้นไปต่อ รับใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายเขาขาดทุนในอาคิเราะห์อียาซัมบิลลาห์ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ จึงบอกกับเราว่าอินนัลมุกัสซิรีนะ มุกิลลูนะเยามัลกิยามะห์ มีคนหลายคนหลายจำพวกที่ในดุนยานั้นมีความพร้อมมีทรัพย์สินมีความมั่งคั่ง แต่เป็นบุคคลที่จนในอาคิเราะห์ รวยในดุนยา แต่จนในอาคิเราะห์พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมาตระหนักนะว่าในวันนี้สิ่งที่เรามีอยู่ในวันนี้เรากำลังถูกดุนยาถูกชัยฏอนนั้นหลอกเราหรือเปล่าพี่น้องครับ หลอกเราหรือเปล่าเรายังไงครับ มันจะหลอกเราพี่น้องครับบอกว่าให้เรานั้น ได้ สุขได้สบาย ได้พึงพอใจ เหมือนกับหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้กล่าวว่า อินนัดดุนยาแท้จริงโลกในดุนยานี้นั้น ฮุลวะตุนหวานมีรสชาติ มีความสุขมีความสบาย คอดิรอตุนเขียวชอุ่มคือมองไปแล้วนั้นชื่นตาชื่นใจ นั่นคือสิ่งที่ดุนยาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้ว่าดุนยาโดยดุนยาแล้วนั้น จะมีสื่อต่างๆมีสิ่งต่างๆนั้นพยายามชักจูงให้เรานั้นหลงอยู่กับมัน ให้เรานั้นใช้เวลาอยู่กับมันพี่น้องครับโซเชียลมีเดียเราเห็นภาพชัด ในความสวยงามของมัน ในความดึงดูดของมันที่มันทำให้เรานั้นมีความกระหายไม่อยากที่จะทำให้เรานั้นละเวลาไปจาก โซเชียลมีเดียเลย นั่นคือหนึ่งในตัวอย่างของดุนยานี้ แต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงๆได้กล่าวว่า ฟัตตะกุดดุนยาจงกลัวดุนยาจงระวังดุนยา อย่าเป็นทาสของดุนยา อย่าตามดุนยา ยิ่งไปกว่านั้นหลักธรรมคำสอนของเรานั้นให้เรานั้นเป็นนายของดุนยาให้ได้ ทำอย่างไร ที่เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาครับว่าใช้ดุนยาใช้สิ่งที่เรามีทรัพยากรที่เรามีนั้น ทำให้เราได้รับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในอาคิเราะห์ โดยมีปฏิฐานอันแน่วแน่ว่าแม้ว่าจะเจ็บอย่างไรแม้ว่าจะจนอย่างไร แม้ว่าจะไม่มีความพร้อมอย่างไรแม้ว่าจะมีความยากลำบากใดก็ตามแม้ว่าจะมีความพ่ายแพ้อย่างไรในดุนยานี้แต่ขอให้ชนะสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา คือชนะในอาคิเราะห์ พี่น้องครับชนะในวันนี้เราชนะคดีความชนะ ในความสำเร็จต่างๆนานาแต่ความชนะนั้นไม่ได้ส่งผลให้เราได้รับสอนของอัลเลาะห์มันจะมีค่าอะไรพี่น้องครับ อย่างนั้น เราขอเรามีความตระหนักในอัลกุรอานบทนี้ครับอินนะวะดัลลอฮิฮักสัญญาของอัลเลาะห์นั้นสัจจริงเสมอ สวรรค์มีจริงนรกมีจริงการตอบแทนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีจริง ทุกคนนั้นจะต้องไปเดินทางไปสู่ภพนั้น อาลัมบารซักชีวิต ในกุโบร์เป็นจริงความสุขในนั้นเป็นจริงความทุกข์เป็นจริง นั่นคือสิ่งที่ในอัลกุรอานเตือนกับเราไว้ แต่ถามตัวเราสักนิดพี่น้องครับว่าวันนี้นั้นเราได้ใส่ใจกับความจริงนี้กี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราใส่ใจเพียงแค่ภาพหลอนภาพลวงภาพมายาเปลือกของเรื่องราวที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ ที่เรานั้นใส่ใจกับดุนยานี้ที่เราทุ่มเทในดุนยานี้ ที่เรายอมตายในดุนยานี้ แต่เรากลัวจนเรากลัวเจ็บในเรื่องของอาคิเราะห์ นั่นคือสิ่งที่เรานั้นจะต้องพูดถึงกันแล้วก็ย้ำเตือนกันอยู่ตลอดเวลา ว่าถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตของเรานั้นปล่อยให้ดุนยานี้ลวงเราปล่อยให้ดุนยานี้หลอกลวงเราปล่อยให้ดุนยานี้เป็นนายของเรา สุดท้ายเราก็จะแพ้ไปน้องครับแพ้ในอาคิเราะห์แพ้แบบไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัว แพ้ในวันนี้พังในวันนี้ มีโอกาสที่จะแก้ตัวกลับเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าแพ้ในอาคิเราะห์พังในอาคิเราะห์พี่น้องครับไม่มีสิ่งใดที่เราไม่มีสามารถที่จะแก้ตัวได้ ในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ตรัสเตือนกับเราครับ ฟะลาตะกุรรันกุมุลฮายาตุดดุนยา อย่าให้ดุนยานี้มาหลอกลวงพวกท่าน อย่าให้ทำให้ท่านนั้นต้องยอมตายเพื่อดุนยานี้ยอมตัดขาดความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องเพื่อผลประโยชน์ในดุนยานี้เพื่อความสุขในดุนยานี้ ไม่พี่น้องครับอย่าเป็นทาสแบบนั้น วะลาตุกุรันนะกุมบิลลาฮิลกอรูรอย่าให้ชัยฏอนอย่าให้ภาพมายานั้น มาทำให้ท่านนั้นลืมเรื่องของอัลลอฮ์ลืมการอิบาดะห์ของอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราท่านทั้งหลายมานั้นเพื่อให้เราได้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สักการะได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ไม่ใช่เป็นทาสดุนยาพี่น้องครับ อัลลอฮ์สร้างดุนยานี้มานั้น support เราพี่น้องครับ ให้มีทุกสิ่งทุกอย่างนั้น support เราแต่อัลลอฮ์ไม่ได้สร้างเรามาเพื่อดุนยานี้พี่น้องครับ อัลลอฮ์สร้างเรามาเพื่อไปอาคิเราะห์ อัลลอฮ์สร้างเรามานั้นเพื่อเราได้รับความผาสุกที่เป็นนิจนิรันดร์ ไม่ใช่สุขชั่วคราวทุกชั่วคราว สุขแบบหยาบๆในดุนยานี้ นั่นคือสิ่งที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะต้องกลับมาใส่ใจแล้วก็ให้น้ำหนักกับชีวิตเรา ว่าชีวิตของเราในวันนี้ทิศทางเดินของเราในวันนี้นั้นมุ่งไปในสิ่งใด ครับให้เป็นคำถามที่จากใจของเราจริงๆ ครับที่เราจะต้องมาประเมินตรวจสอบว่าในวันนี้นะครับชีวิตเราในวันนี้วันเวลาของในวันนี้นั้น มันไปอาคิเราะห์กี่เปอร์เซ็นต์เหลือไปอาคิเราะห์กี่เปอร์เซ็นต์ ครับนั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญ อย่าเข้าใจแบบผิดๆอย่าให้ ดุนยาหรืออย่าให้ชัยฏอนนั้นสร้างเราเข้าใจผิดๆวันนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายะกูลุบนุอาดัม มนุษย์ก็จะกล่าวกันว่ามาลีมาลีอันนี้เป็นทรัพย์ของฉันอันนี้เป็นสมบัติของฉัน นั่นคือกำลังถูกหลอกพี่น้องครับ พอแท้จริงอะไรครับ พอแท้จริงแล้วนั้นอันนามาละกะแท้จริงทรัพย์ของท่านนั้น มาอากะละวะอัฟนาสิ่งที่กิน แล้วก็ถ่าย วะมาลาบิซะวะอับลา สิ่งที่ใช้แล้วก็ผุพังวะมาตอซัดดะกะวะอัมฎอ ทรัพย์ที่ทำซอดะกอฮ์ไปในหนทางของอัลลอฮ์นั่นคือสิ่งที่เป็นของท่าน วะมาซิวาซาลิกะ ทรัพย์ที่นอกจากนั้น ซึ่งมันมีมากกว่า 90% ของเราใช่ไหมครับ วะมาซิวาซาลิกะ ฟะลิวะรอซะติกะ มันเป็นทรัพย์ของบุคคลอื่นฟะลิฆอยริกะเป็นทรัพย์ของบุคคลอื่นหรือเป็นทรัพย์ของทายาทท่านมันไม่ใช่เป็นของท่าน นั่นคือเรากำลังถูกหลอกใช่ไหมครับ ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้สิ่งที่เป็นชื่อเราโฉนดเป็นชื่อเราบ้านเป็นชื่อเรารถเป็นชื่อเรา ที่เป็นชื่อเราก็เฉพาะในช่วงที่เราใช้ประโยชน์มันครับริสกีคือสิ่งที่เราได้ใช้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เก็บพี่น้องครับ สิ่งที่เก็บที่ยังไม่ใช้นั่นไม่ใช่ของเราพี่น้องครับ ขอให้เราได้ทราบอย่าให้ชัยฏอนหลอกเรา อย่าให้ดุนยานี้หลอกเราให้เราเหนื่อยจนเกินไปจนไม่กล้าที่จะเสียสละไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นขอให้เราได้ใส่ใจพี่น้องครับว่าสิ่งที่มีอยู่ที่อัลลอฮ์ให้กับเรามานี้นั้น ที่เป็นของเราอย่างแท้จริงนั้นมันคือแค่3สิ่ง ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้ ครับสิ่งที่กินสิ่งที่ใช้ สิ่งที่ทำซอดะกอฮ์ วันนี้เรากินไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้เราทำได้ ขั้นต่ำ400เรากินกี่บาท ครับเราใช้ไปกี่สิบบาท แล้วเหลือทำซอดะกอฮ์ไปกี่บาท นั่นคือเรื่องที่เรานั้นจะต้องมาตรวจสอบต้องมาประเมินในวันนี้ เหลืออะไรในอาคิเราะห์บ้าง เหลืออะไรในอาคิเราะห์บ้าง พี่น้องครับ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้กล่าวกับเราครับกับเราว่ายะมัน ลิอาคิเราะตะกะกะอันนะกะตะมุตกอดัน จงทุ่มเทเสียสละเหนื่อยไปอาคิเราะห์วันหนึ่งว่าท่านจะตายพรุ่งนี้ วะตะอิชวะอิชฟิดดุนยาวะตะมันลิดุนยากะกะอันนะกะตะอิชอะบะดา และจงทำเพื่อดุนยาประหนึ่งว่าท่านจะมีชีวิตอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ดุนยาเมื่อไหร่ก็ได้พี่น้องครับแต่อาคิเราะห์ต้องเดี๋ยวนี้ ดุนยานั้นเดี๋ยวก่อนก็ได้พี่น้องครับ แต่ถ้าอาคิเราะห์ต้องเดี๋ยวนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจ สิ่งที่เราต้องมาประเมิน สิ่งที่เราต้องตรวจสอบครับ ให้มันชัดออกมาเลย กี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ที่เราได้ทำ เหลือที่ตัวเรานั้นกี่เปอร์เซ็นต์ ที่เราจะไปใช้ชีวิตที่เป็นนิจนิรันดร์ในอาคิเราะห์ เป็นชีวิตที่เป็นนิจนิรันดร์พี่น้องครับมันไม่ใช่เพียงแค่40ปี50ปี60ปี70ปีหรือ100ปีไม่ใช่ แต่ชีวิตที่นิจนิรันดร์ อินนะวะดัลลอฮิฮักสัญญาของเราเป็นสัจจริงพี่น้องครับเราก็เชื่อ ครับหนึ่งใน สัจธรรมที่เรายอมรับกันโดยไม่มีข้อโต้แย้งคือ ทุกชีวิตนั้นต้องได้ริมรสกับความตายกุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ ทุกชีวิตต้องได้รับ รสชาติของความตายคือชีวิตต้องตายไงพี่น้องครับ ไม่มีใครที่จะเหลืออยู่ แต่เพียงแค่ว่าความตายนั้นมันไม่ใช่เป็นการจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ความตายนั้นเป็นเพียงแค่เรื่องราวเป็นสถานการณ์ ที่เรานั้นเปลี่ยนจากภพหนึ่งสู่อีกภพหนึ่ง จากภพที่เรานั้นชีวิตที่เรามีชีวิตอยู่คือต้องกินต้องอาศัย ข้าวอาศัยน้ำอาศัยอากาศ แต่ชีวิตที่วิญญาณออกจากร่างนั้นพี่น้องครับมันไม่ต้องการแบบนี้แล้วเป็นอีกภพหนึ่ง ภพที่ต้องอาศัยเช่นเดียวกันครับแต่ภพที่เราต้องอาศัยภพนั้นนั่นคือตักวา ยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสเตือนกับเราครับวะตะซะวะดู ท่านทั้งหลายนั้นจงสะสมเสบียงเถิด วะค็อยรุซซาดิอัตตักวาและเสบียงที่ดีที่สุดคือตักวาความยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอื่นพี่น้องครับสิ่งอื่นที่เราได้สะสมเราใช้ประโยชน์น้อยมากพี่น้องครับ เราได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงกับสิ่งที่เราได้เหนื่อยสิ่งที่เราลำบากสิ่งที่เราได้ทุ่มเทนั้นน้อยมาก กับการที่สิ่งที่จะให้กับเราอย่างแท้จริงสิ่งที่เป็นเพื่อนกับเราอย่างแท้จริงสิ่งที่เป็นเพื่อนตายกับเราอย่างแท้จริง อามัลอิบาดะห์พี่น้องครับ วันนี้คนที่เรารักเรามากที่สุด ลูกสามีภรรยาพ่อแม่ ญาติพี่น้อง แต่ในขณะที่เราได้ถึงอายัด เขารักเราเขาเป็นห่วงเรา ครับเขาตามเราไปในอาคิเราะห์ตามเราไปในกุโบร์ มีญาติพี่น้องมีมนุษย์ญาติพี่น้องมีทรัพย์ ตามเราไป มีอามัลอิบาดะห์ที่เราตามเราไป แต่เหลือสิ่งเดียวพี่น้องครับที่อยู่กับเราเป็นมิตรแท้กับเราคนที่รักเรามากที่สุด ก็ ออกมาพี่น้องครับเขาไม่ได้อยู่กับเราในกุโบร์นั้น ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับในอาคิเราะห์นั้นเขาจะกล่าวคำว่านับซีนับซีตัวใครตัวมันให้ไม่ได้ที่จะให้ความช่วยเหลือ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับลูกสาวสุดที่รักคือท่านหญิงฟาติมาบอกว่า ยาฟาติมาโอ้ฟาติมาเอ๋ย ซิลีนีมาชิกติ ลูกจงขอพ่อ ในสิ่งที่ลูกต้องการในสิ่งที่พ่อให้ท่านได้เรื่องดุนยานี้ลูกมีชีวิตลูกขอพ่อพ่อมีพ่อให้ วะมาอัฆนีอันกิมินัลลอฮ์ชัยอันยอมัลกิยามะห์ วันกิยามะห์พ่อไม่สามารถที่จะให้ลูกได้ ช่วยเหลือไม่ได้ให้ไม่ได้ คนที่เรารักมากที่สุดไม่ได้ เยามะยะฟิรุลมัรอุมินอาคี วะอุมมิฮิวะอบีคนที่คนคนหนึ่งนั้นเขาจะต้องละทิ้งต้องออกห่าง จากพี่น้องของเขาจากพ่อแม่ของเขา จากสามีจากคู่ครองของเขาจากลูกของเขา ลิกุลลิมริอิมมินฮุมเยามะอิซินชะนุยุกนีแต่ละคนในวันนั้นมันมีภาระมีเรื่องที่จะต้องเผชิญ อะไรฮะ เผชิญกับนรกอยู่ข้างหน้า เผชิญกับสะพานซิรอตัลมุสตะกีมที่ทอดผ่านจากทุ่งมัฮชัรไปสู่สวรรค์ เผชิญกับในสถานการณ์ที่เขาได้สัมผัส อย่างชัดเจนครับ ในขณะที่ไฟนรกนั้นความร้อนเปลวไฟนรกนั้นมากระทบใบหน้าของเขา เขาจะมองไปทางขวามองไปทางซ้ายมองไปข้างหน้ามองไป ข้างหลังมองหาอะไรครับมองหาเพื่อน มองหาญาติไม่ใช่ครับเขาจะหาอามัลของเขาที่เขาได้ทำเอาไว้เขาจะหาสิ่งที่เป็นมิตรแท้เพื่อนแท้ของเขา นี่คือสิ่งที่เรานั้นจะต้องเชื่อต้องศรัทธา และต้องจริงจังกับข้อนี้พี่น้องครับ แทนที่เราจะเพียงแล้วว่าเรากลัวคอลเซ็นเตอร์กลัวเสียงโทรศัพท์ เราก็โดนหลอกพี่น้องครับไม่ผิดที่เรากลัวนี้แต่ให้กลัวดุนยาหลอกเรามากดีกว่าคือหลอกเราที่จะไม่ให้เราไปอาคิเราะห์หลอกให้เรานั้นเขว จนไม่สามารถที่จะคิดในอาคิเราะห์ไม่สามารถที่มีความกระหายในอาคิเราะห์ นี่คือสิ่งที่เรานั้นจะต้องมาตรวจสอบเราพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกกับเราครับว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัด โอ้ผู้ศรัทธาเอ๋ย ท่านทั้งหลายนั้น ขอให้แต่ละชีวิตนั้นได้จงประเมิน ตรวจสอบ ว่าในวันนี้นั้น เหลืออะไรเพื่อวันข้างหน้าบ้าง ท่านอุมัรบินค็อฏฏอบ ได้กล่าวว่าฮาซิบูอันฟุสกุมกับละอันตุฮาซะบู จงประเมินตรวจสอบตัวของท่านในประเด็นที่กล่าวมาครับเหลืออะไรในอาคิเราะห์บ้าง ทำอะไรเพื่ออาคิเราะห์บ้าง ที่มีอยู่ในวันนี้นั้น เราได้ใช้ต่อยอดไปอาคิเราะห์นั้นกี่เปอร์เซ็นต์ให้ออกมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องครับ ว่ามันพอหรือยังพี่น้องครับ ในเมื่อชีวิตในวันนี้ มีเต็มที่80 90 ปี100 ปีเราเหนื่อยกันขนาดนี้ ถ้าจะเป็นชีวิตในวันเวลาที่มันชั่วนิจนิรันดร์แล้วครับ ไม่มีวันหมดพี่น้องครับเราเหลือไว้กี่เปอร์เซ็นต์นั่นคือสิ่งที่ฝากไว้ในคุตบะห์วันนี้อะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินวัลฆอฟูรุรเราะฮีม